Tuk breezy.
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้ Tuk breezy มีสูตรชาเขียวปั่นกับสูตรชาเย็นปั่นมาฝากเพื่อนๆนะคะ สูตรนี้สูตรทำขายนะคะ ไม่หวานมากค่ะ กำลังดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นรับชมกันเลยนะคะ ครีมนมนะคะ ครีมนมที่สองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ทั้งสองแก้วค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ คนให้ครีมนมละลายนะคะ นมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานที่ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ชาเขียว สี่สิบห้ามิลลิลิตร ชาเย็น สี่สิบห้ามิลลิลิตร เทใส่แก้วเลยนะคะ แล้วคนนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ สองช้อนโต๊ะค่ะ ชาเขียว สองช้อนโต๊ะ ชาแดง สองช้อนโต๊ะค่ะ แล้วคนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ไปเตรียมในส่วนของน้ำแข็งนะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ตักน้ำแข็งนะคะ หนึ่งแก้วครึ่งค่ะ แล้วเทน้ำชาเขียวลงโถปั่นเลยนะคะ แล้วนำโถปั่นไปปั่นเลยค่ะ ไปตั้งเพื่อทำการปั่นนะคะ ใส่ผงเนปเป้ไปที่หนึ่งช้อนชานะคะ Tuk breezyใช้ช้อนโต๊ะตักนะคะ เราจะตักไม่เต็มนะคะ จะตักกะประมาณที่หนึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นเทใส่แก้วนะคะ เทใส่แก้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ แล้วปิดฝาได้เลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ชาเขียวปั่น ตอนนี้ก็จะทำชาเย็นปั่นนะคะ น้ำแข็งที่หนึ่งแก้วครึ่ง เหมือนเดิมนะคะ แล้วตามด้วยชาเย็นที่เราชงไว้นะคะ เทใส่โถปั่นเลยค่ะ แล้วนำไปปั่นได้เลยค่ะ ผงเนเป้ค่ะ ที่หนึ่งช้อนชาค่ะ มาได้แล้วนะคะ เทใส่แก้วค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็นำฝามาปิดได้เลยนะคะ ค่ะ Tuk breezy หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Tuk breezy ด้วยนะคะ Tuk breezy จะมีคลิปใหม่ๆลงมาเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ